สวัสดีค่ะ รัฐนะคะ วันนี้รัฐก็จะมาร้องเพลงพบกันใหม่ให้ฟังกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ เอ้ย มักจะไม่พบกันอีกต่อไป จากกันข่าวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้าย รู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก เอ้ย และอยากจะให้รู้เอาไว้ ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน เอ้ย และผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมมาแต่ปล่อยให้เขากังวลมาแต่น้อย จะเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เอ้ย เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งเธอยังน้อยเธอสุขใจนั้นทำได้เพียงตอนสุดท้าย ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี และแล้วก็รู้เมื่อเธอเอ่ยปากกับฉัน โอ้โอ้ ว่าความรักคงต้องการมีระยะบางอย่าง แปลว่าจะให้เราห่างกันไป จากกันข่าวนี้ไม่อยากเป็นคนใจร้าย รู้ดี ไม่มีอะไรใจร้ายทุกคนคิดจะไป เอ้ย แต่ปิดและซ่อนมันเอาไว้ ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน เอ้ย และผลคือเขาจะไป ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจนะทำได้เพียงตอนสุดท้าย ไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เออ เมื่อกี้ลืมบอก ร้องผิดด้วยค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ ขอบคุณมากนะคะ